สวัสดีค่ะ นาดาค่ะ
예, สวัสดีครับ 박경호 ครับ
วันนี้เรามาถ่าย pre wedding ที่ราชบุรีที่ลาคอสทาน่าค่ะ 오빠 어떻게 생각해?
피날레에서는 스태프가 다 잘해줘가지고 예, 편하게 찍을 수 있었습니다.
เขาบอกว่าชอบค่ะ ทีมงานเป็นกันเองมาก แล้วก็รู้สึกสนุกมากค่ะวันนี้เรามาถ่ายเราก็สนุกมากค่ะแต่งหน้าทำผมถูกใจหมดเลย ช่างภาพทีมงานโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นกันเองกับทีมงานมากๆนะคะ ก็ไม่ผิดหวังค่ะที่เลือกฟินาเล่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
예,
<laughs> สวัสดีค่ะ
바이바이.